วันนี้อยากกินแกงฟักทองแบบทางเหนือค่ะ มามาเดี๋ยวจะมาบอกฉบับของพี่อุ๋ยว่าทำยังไง แต่ขอบอกเป็นภาษาเหนือนะ ให้ขายคิดถึงบ้านสักที มาจ้าเริ่มจากเอาฟักทองเนี่ยจะมาล้างจะเอาอู้เหนือเจ้าอย่าฟังอย่าฟัง เดี๋ยวเจ็บแอว <laughs> เห็นไหมไม่พูดนานลืมเลย เจ้าก็เอาฟักทองมาหั่นเจ้าหั่นเป็นก้อมใหญ่ๆจะอีนะเจ้า ก้อมใหญ่ๆเลยบดี
Wow.
ก้อมเล็กเดี๋ยวมันจะเละเจ้า เสร็จ เสร็จแล้วก็ไปเพกเด็ดเออเพกโอ้ยอย่างหิวจะอั้นกะ ไปเด็ดใบโหระพาเจ้า ใบโหระพาข้างบ้านข้างหัวเฮาเนี่ย เอาของในบ้านเฮาเนี่ยเจ้าประหยัดมาเอี้ยนเนาะมาเลยเจ้าเครื่องพร้อมแล้วเจ้า มีแบบฟักแก้วเนาะฟักแก้วกับฟักทองอะเจ้าใบโหระพา ผู้หญิงยุค ห้าจี อย่างเฮาก็ต้องใจน้ำเงี้ยวแหมแล้วน้ำพริกน้ำเงี้ยวเจ้าสูตรพี่อุ๋ย <laughs> มันต้องไปตำน้ำพริกยุ่งยากไม่ยิงยุค ห้าจี อย่างเฮาเนาะฮ่อใจอย่างอีแหละ อยู่ต่างบ้านต่างเมือง เสร็จแล้วกะปิเจ้ากะปิกะปิสูตรอย่างดีนะเจ้าเกรดอย่างดีเลย เดี๋ยวมันล้ำบัดล้ำมันอยู่ที่กะปิเนี่ยหมูสูมา ต่อไปก็ต้มเจ้าต้ม ต้มของพี่อุ๋ยต้มกระดูกหมูไว้รอหนึ่งชั่วโมงเลย เนื้อมันจะได้เปื่อยๆจะได้ลำๆเจ้าใครบ่มีเวลาก็ครึ่งชั่วโมงจะกึ่งชั่วโมงก็ได้นะเจ้า มาเจ้ากระดูกหมูได้แล้ว แล้วก็ใส่น้ำพริกน้ำเงี้ยวพี่อุ๋ยใจน้ำพริกน้ำเงี้ยวเจ้า <laughs> ง่ายดีเร็วดีเจ้าเอาล่ะใส่ลงไปก็ใส่กะปิไปแล้วเจ้า กะเอาเนอะประมาณถ้วยหนึ่งพี่อุ๋ยก็ใส่ยางละน้ำพริกหนึ่งจ้อนซุ่มๆหนึ่งจ้อนพูนๆค่ะซุ่มๆกะปิก็หนึ่งจ้อนพูนๆเจ้าจ้อนกลางเจ้าซุ่มๆนะเจ้าใส่ลงไปเลยเจ้า อันนี้ก็รอหน้ามันเดือดตะล่อมตะล่อมปิดฝาไว้เนอะเอาตอนหน้ามันเดือดตะล่อมตะล่อมเดี๋ยวน้ำพริกกับกะปิมันก็ละลายไปเจ้า ถ้ามันบัดละลายเขาก็เปิดขึ้นมากลนกลนกลนนีดนีดนีดเออรีดรีดรีดค่ะแกว่งค่ะ คนคนคนรีดรีดรีดค่ะ อาจจะมีการพูดภาคกลางแทรกนะคะ เพราะเดี๋ยวภาคอื่นไม่รู้เรื่องค่ะ <laughs> เจ้ามาค่ะเป็นห่วงปืนนะนะอะค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสเลยเจ้า ปรุงรสด้วยพี่อุ๋ยใส่รสดีกึ่งต้อนนิดน้อยเจ้าปลายๆแล้วก็น้ำตาลให้น้อยเจ้าลงไป แล้วก็ใส่ฟักแก้วลงไปเลยเจ้า ฟักแก้วกับฟักทองนั่นแหละค่ะ ลงไปค่ะทางเหนือเขาเรียกฟักแก้วจ้าเลยจ้า ปิดฝาไปนั่งรอใจเย็นๆนะเจ้า ก็มาเช็คพอว่า เอ๊ะบ่ฟักเขาได้ละยังเจ้าก็จงใจไหวพริบและปัญญาอันชาญฉลาดของแต่ละคนนะเจ้า พอเอาเด้อว่ามันสุกแล้วยัง <laughs> พอจะได้ปุ๋ยก็พอได้การ เอาบ่ฟักแก้วเนี่ย ยกขึ้นมาแล้วก็เอาจ้อนเนี่ย ลองกดลงไปพอถ้ามันกดได้หรือเกือบจะหมดเนี่ย ได้ละเจ้าปอละเจ้า นั่นน่ะหันก็เนี่ยมือโอเคปอแล้วโอเคค่ะงวดนี่สามศูนย์นะสามศูนย์ <laughs> มือหวยละแม่น้ำอุ๋ยเอามากลับมาตีแกงมาฟักแก้วเฮาพอได้แล้วก็ปิดไฟแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยเจ้าแล้วก็โกนโกนได้กำนี่ก็ปิดฝาเลยเจ้ารอดากันเข้าเจ้ามาละเจ้า ดังเข้าละใส่ในถ้วยน่ากินน่ากิน แกงแบบฟักแก้วใส่กระดูกหมู บับ ห้าจี พี่อุ๋ยพาทำเป็นจะได้ของเจ้า